สวัสดีครับทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Happy Game นะครับวันนี้ได้เกม Roblox map ที่ถูกทิ้งไว้นะครับ โอเคดูกันเลย ผมขอข้ามไปตอนที่เริ่มเกมเลยนะครับ โอเคครับทุกคน Holy shit โอเคกดโอเคแล้ว ไอสัตว์กูกดโอเคแล้วไอ้เหี้ย โอเคกิน เธอไม่ได้ปัดไฟเลย โดนตาย เอาอีกแล้ว สร้างมาตายแล้วไม่นะ เอื้อ ตายก่อนคนแรกเลยตาย อ๋ออันนี้ผม แต่ว่าผมก็ได้ผมไม่ได้ตามก่อนคนแรกนะครับ โอ้ยเจ็บมาก มาดูคนดีกว่า ดูน้องมันอีก ไม่โดน ก็ตีว่าหนึ่งทีเลย เจ็บเลยหรือคนนี้ จะว่าแตก โอ้เต็มเต็มเลย โอ้ยเอาอีกแล้ว โอ้โหครับผมจะรอดไหมเอ่ย เยียบไก่ เรื่องเรื่องของตายไปแล้วผมมาดูคนนี้ว่าเขาจะรอดไหม โอ้โหเต็มเต็มเลย อ่าไปโดน เถอะดูว่าจะรอดไหมเอ่ย ตาย ยัง เออเออดูน้องมันตาม เออสรุปฆาตกรโหดเกิน ครับสรุปฆาตกรโหดเกิน เอผมไม่ได้เป็นแน่นอน ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ นี่ลงมาเลยลิขสิทธิ์ ครับเดี๋ยวดูลงมาลิขสิทธิ์ โอ้โห รู้ว่าผมจะรอดไหม ผมจะไป support ที่ดีไหมของผู้ฮิวแขกไปสองรอบเออเกตไป ผู้ผู้ฮิวผู้สร้างไปอย่าเต้นอย่าใช้เพลงเยอะเพลงนี้ลิขสิทธิ์เยอะ ใครต้องเอาตัวอะไร โอ้ย หัวที ไปเลยไม่ต้องกลัวเออเออ เออใช่ถูกก็ดี นี่ เสร็จแล้วไป ไปกันต่อ เฮ้ยเจอละ เชียร์เต็มๆเลย ใครเจอไหม คนนี้คนนี้คนนี้เออ คนไหนผู้สร้างคนไหน เฮียอย่าตามกูมา กูหิวมึงแล้ว อย่าล่อความชิบหายมาให้กูอย่าล่อความความบันได เฮ้ย ตายไหม มีมีกล่องผ้าแผลไหม อย่าล่อความบันไลมาให้ฉันเดี๋ยวนี้หยุดเลยแล้วอย่าล่อมา เออคนนี้มีใครเจ็บบ้างไหม คนเลือดสู้ใหญ่เต็มร้อยหมดเลย เจ็บ เลือดสู้ใหญ่เต็มร้อยหมดเลยเออ ไม่คนหนึ่งเขาเจ็บมาก เราต้องไปฮิวไหมแต่ผมสภาพผมก็ไม่ไหวเหมือนกัน ใช่ผมก็ไม่ไหวเหมือนกัน โอ้โหเจ็บมากเลยนะ แล้วคนคนหนึ่งนี่ โอ้ว่าละตาย เตรียมเพลงเลยนะ ถ้าหลังสัตว์เออ อยู่ก็ตาย ไอ้ลิขสิทธิ์เออ ทุกคนครับเดี๋ยวผมก็ฮิวก่อนตาย ที่อย่างน้อยก็ได้ฮิวก่อนตายเออเป็นเกียรติอย่างมาก คนหนึ่งสิ เตรียมเตรียมรอดิ หัวร้ายสักเสียจริง ไม่ต้องโหดสักจริงๆ มันโหดสักเสียจริงๆเลย ปีศาจอีกแล้ว ตีไหม แล้วติดไฟ โอ้โห ติดแล้วโอ้ติดแล้ว ออกไม่ได้โอ้ย ออกไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย โอ้ย ตายไม่หมดต้อง ไอ้นี่ก็สิทธิ์ ติดติดไอ้ โอเคทุกคน ตาของผมน่าจะไม่ได้เป็นนะ ตาที่ผมคงน่าจะไม่ได้เป็น มั้ง ตอนนี้ผมคงน่าจะไม่ได้เป็น อ่ะนะ มันนะ หวังนะว่าตานี้ผมอาจจะได้เป็น What the hell ได้เป็นได้ยังไง What the hell ผมได้เป็นได้ไงเนี่ย เจ็บไหม มานี่ โอ้โหฆ่าได้แค่คนเดียวเนี่ยนะ โอ้โห ทุกคนนะครับ เอ่อ ทุกคนนะครับคลิปจบนะครับ ทุกคนนะครับคลิปจบนะครับบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ติดตามด้วย ถ้าคุณเป็นคนที่กด คุณคือคนที่น่ารักนะครับบ๊ายบาย